อยากพูดอ่ะ
ฮะ
อยากพูดอ่ะอันนี้ติกิอันนี้
พูดว่าอะไร โอ้ย
อะไรนะเรา พี่โฟมานั่ง พี่โฟผมนั่งไม่ได้
ทำไมอ่ะ
บุมตัวเล็กเกินเข้าไปไม่ได้
อ๋อ
ตายนะครับผม
เออห้ามตายนะ
ห้ามตายนะโอ
เอากล้องจะไม่ตายได้ง่าย
เออห้ามตายนะโอม
อืม
เป็นไงบ้าง
อร่อย อร่อยมาก คือมันมีความแบบว่าถั่ว พี่โฟ
อยากกินอ่ะบูม
ปากไปเลยปากพี่โฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบูมบูมสวัสดีคุณผู้ชมก่อนกลับมาก่อนนี่
อะไร คุณผู้ชมทุกคนสวัสดีครั
ชมสวัสดีคร
ั
บ
บ อ่ะทุกคนคือเมื่อวานนะบูมแบบดู streetfood นะแบบเลื่อนไถ่เลื่อนไถ่กิเลสมาเลยพี่โฟ คืออยากกินมากอะ
เออ
รอไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เราอยู่ข้างๆที่ห้างอินเดียนเอ็มโพเรียมนะทุกคนไม่ใช่เอ็มโพเรียมตรงทองหล่อใช่ไหม
เออ เรียนเอ็มโพเรียมเออ ใช่
ไม่ใช่
ทองหล่อมาจากไหน
เอ็มโพเรียมไงห้างเอ็มโพ
อ๋อ
ใช่
เรียมอ่ะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ก็ไม่ใช่ตรงนั้นไงใช่พูดไปตรงนี้คือเป็น
อืมไม่ใช่ตรงนั้นแต่เราอยู่ตรงนี้ทุกคนป้า
เออใช่ ใช่
พูดหรือพูดง่ายๆก็คือ
เราไปกันเลยดีกว่า
พาหุรัต
เออพาหุรัดทุกคน
พาหุรัต
ดูปากบูมนะพาหุรัดนะ ถ้าใครอยากมามาที่นี่ปะ
โอเค let's go อุ้ยร้อน
ร้อนปะ
ร้อน
ร้อน
ไหนขอกินหน่อยไม่ไหวแล้วหิวมาก
ขอคุณชมก่อน
อุ้ย
บอกคุณผู้ชมว่าอะไรอ่ะ
นี่ทุกคนร้านแรกเปิดมาเจอซาโมซ่าหน้าปากซอยเลยทุกคนไส้มันฝรั่งทุกคน
ก่อน เออ
อืม อร่อย
อืม
อร่อยไหม
อร่อย แบบว่า มันคือแป้งกรอบมาก แล้วก็
เออ
มีกลิ่นเครื่องเทศที่เป็นมันนะทุกคน
อันที่บูมกินอ่ะเขาเรียกว่าซาโมซ่า
อ่า
แต่ตัวที่โฟร์กินอ่ะเรียกว่าติกกี้
ติ๊กกี้
เออ
อันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรครับได้ครับ
อยากพูดอ่ะ
ฮะ
อยากพูดอ่ะอันนี้ติกิ
พูดว่าอะไร
อันนี้
โอ้ย
<laughs> อะไรนะเรา
ทุกคนเนี่ยอันเนี้ยติ๊กกี้นะและอันเนี้ยคือซาโมซ่าเขาขายเป็นเซตห้าชิ้นเจ็ดสิบห้าบาททุกคน
อืม ถูก
ใช่
อ่า
คือแบบอร่อยอร่อยเลยใช่ไหมอยู่ตรงไหน
อืม นี่ ทางเข้าซอยอินเดียนพาหุรัดเลยทุกคน
เออหน้าปากซอยเลยใช่ปะ
อืม
ใช่เลย
Indian Emporium
ใช่เดี๋ยวเราเดี๋ยวไปเราไปร้านอื่นกันต่อ
ใช่
ปะ
ไป
อืมแต่อร่อยจริงๆนะ
โอ้ย
จริงเหรอ
อืม
อืมอ่ะ
ทำไมวะบูชอบร้านทำฟันร้านนี้มากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิ อยู่ในแบบ
มันดูแบบว่าวินเทจเหรอ
อืม
อาจจะเป็นคนอินเดียทำ
มันดูแบบว่า traditional
ทุกคนนี้เราเหมือนอยู่ประเทศอินเดียกันมากเลย
ใช่
ใช่ไหม
แล้วเนี่ยทุกคนเรากำลังจะไปหาร้านของคาวกินต่อนะด้านในตัว streetfood Indian ตรงนี้นะแค่ทางเข้าก็อร่อยแล้วข้างในต้องแซ่บเวอร์แน่
ใช่ เฮ้ยแปลว่าเยาวราชนี้มันรวมคนจีน รวมอินเดีย
ใช่ก็คือ ประเทศอื่นอ่ะถ้าเป็นรวมอินเดีย
อืม
เขาก็จะเรียกว่า Little India แต่บ้านเราเรียกพาหุรัด
อืม
อ๋อ
ถ้าเป็นประเทศอื่นคือมี Little India เยอะหลายที่
บุมเพิ่งรู้ว่าพี่น็อตดูมีความรู้กับวันนี้
ครับ
อ่ะไป
อืมใช่
ไป
แต่ไชน่าทาวน์ก็
คือแบบว่ามันเหมือนประเทศอินเดียจริงๆ คือแบบว่าเหมือนเป็นชุมชนกลุ่มย่อมอยู่ตรงเนี้ยเหมือนครบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นของกินของใช
ทำฟัน
้ ไหว้เจ้าใช่ไหม
เดีย
มุมดูหนังเรื่อง Netflix อะมีเรื่องหนึ่งอะที่เป็นผู้หญิงอะที่เป็นแบบว่า คนขายบริการอะเรื่องอะไรที่มันมีดังๆอยู่ช่วงหนึ่ง
อ่าฮะ อ๋อไอ้นี่คูมาโมะไม่ใช่ อะไร อะไรวะ คังคูไบ
คังคูบายคุมาโมมันหมี
เออ
เออทางไป
คังคูไบใช่ไหม
ใช่
ใช่ ดูสิดูสิอุปกรณ์เต็มไปหมดเลย นี่พระพิฆเนศ
เจอ
ทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยจะมีความแบบ keep culture ไว้คือแบบมีความเป็นอินเดียสูงมากอะไรที่มีขายที่นี่ทุกคนที่นี่ก็มีขายเด้อเออเดี๋ยวดูสิ มียันวัตถุมงคลอ่ะเธอ
เออ
เออ
อันนี้คือครั้งแรกของบูมที่เพิ่งมาที่นี่นะ
ใช่
คือไม่คิดว่ามันจะมีอะไรแบบนี้อะทุกคนใช่ปะ
ครั้งแรกของบูมเหมือนกันเหรอ
ครั้งแรก This is my first time เฮ้ยร้านนี้น่ากินลองสักคำไหมบูมอยากลอง
เออ ข้างในน่าจะมีข้าวด้วยนะบูมดูดูดิอ่ะ
อ่ะปะ
ใส่ไปที่บูมก่อน
ลอง เอาร้านน่ากินอ่ะ
ใช่
เฮ้ย ร้านนี้น่ากินนะ
ใช่
เดี๋ยวบูมลองอีกร้านหนึ่งก่อน
เมื่อกี้บูมว่าอะไรนะ
อ่ะ นอกจากพี่โฟกอ่ะจะกินอาหารอินเดียแล้วเนี่ย
อืม
ยังอยากกินอย่างอื่นอีกด้วยไหม อย่างเช่นขนม
ผู้ชายอินเดียผู้ชายอินเดีย
ขนม อุ๊ย นั่นแหละสิ่งที่บูมต้องการพูด
เออใช่ คือทุกคนแบบเราเข้ามาในนี้มีความเป็นกลิ่น
นี่
ด้วยคน
อาย เรียกอะไรอ่ะ
ข้าวมันไก่ เป็น food court
food court ที่มันตีตัวนี้เหรอ food court ใช่ไหม
อืมใช่
ไม่แต่ว่าวันนี้ mission ของเราคือเราจะมาตามหาอาหารอินเดีย
ใช่
ใช่เพราะฉะนั้น
เพราะเราจะลองกินขนม
ใช่ของคาว
แล้วก็ของคาว
ใช่
ใช่ไหม
ดังนั้นวันนี้เราก็จะตามหาร้านที่มีความเป็น
แต่ตรงนี้มีผ้าด้วยนะ
อินเดียอินเดีย
สุดซอยแล้วเหรอ
สุดซอยแล้วยังพี่น็อต
พี่น็อต
สุดซอยละได้
สุดซอยแล้วเหรอ
งั้นเราก็จะปักหมุดที่ร้านเมื่อกี้เลย
โอเคอันนี้คอเลียนสด
มาระวังรถนะระวังรถ
โอมระวังตายนะ
โอมระวังตายนะโอม
โอมระวังตายนะ
เออห้ามตายนะ
ห้ามตายนะโอ
ง่าย เออห้ามตายนะโอม
อืม
มาดังนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะไป
ไป
ไปเมื่อกี้
ไปร้านเมื่อกี้พี่โฟก
ใช่
Come here อ่ะกลับมาร้านเดิมนะทุกคนเพราะว่าเก้าอี้น่าจะนั่งสบาย
เออ ใช่
นี่คือเหตุผลในการเลือกร้านของพวกเรา
ใช่และประเด็นคือ
ใช่ไหม
น่ากินมาก
ใครน่ากิน
อาหารอาหารเออ
อ๋อ
น่ารักมาก
ป่ะ พี่โฟพี่นอตเข้าไปเช็คของ
เออไป ไป
เลย
ตามมาเลย มาเลยมาเลย
มาเลย Let's go let's go everybody มาโตมาด่าพี่ด้วยนะ พี่พอมานั่ง พี่ฟอผมนั่งไม่ได
ทำไมอ่ะ
้ บุมตัวเล็กเกินเข้าไปไม่ได้อ่ะ
อ๋อโอเคได้
จัดการ อ่ะเริ่ม
เออไม่ไม่ร้อนไม่ร้อน ไม่ร้อนไม่ร้อน
ไม่ร้อนใช่ไหม ตะกี้จริตเยอะไปป่ะพี่น็อต
อะไรนะ
ให้ดูใหม่รีเพย์
ไม่ร้อนไม่ร้อน
ไหนขอชิมหน่อย
เออ
นม
หวานมากอ่ะ
อธิบายรีวิวหน่อย
อืม
ยกยกไปหน่อยยกไม่
อืมอร่อยจังเลย
เหมือนขนมหอยนั่นอ่ะ
อร่อยจริงเหรอ
เหมือนขนมไทยอันนึงอ่ะอะไรนะมีไข่
มันหวานไปทุกคน
ใช่ อันนี้อันนี้คือหวานน้อยสุดแล้ว
จริงเหรอ
อืม
คือแบบว่า
เนี่ยทองหยอดทองแท้
บุญอย่าบอกเลยทุกคนคือเหมือนกินน้ำเชื่อมเข้าไปทั้งคำแล้วซึ่งมันดูดแต่มันมีความเป็นกลิ่นนมนะ มันมันใส่มะพร้าวปะ
ใช่ อันนี้อันนี้ทองหยอดเหรอ
อืม อันนี้เหมือนขนมไข่ใส่น้ำเชื่อมเนาะตากล้อง
ต่อไป
ไม่บอกอร่อยมากเลยกินเยอะๆทั้งคำเลยอะ อร่อยมากพี่ อ่ะโอเค
อร่อยทุกคน
เจ้าของร้านอยู่ด้านหลัง <laughs> ทุกคนก็คือว่ามันมันค่อนข้างหวานนะครับแล้วก็มันจุ่มน้ำเชื่อมเข้าไปอ่ะ
ถ้าเทียบกันคือตัวนี้กินง่ายสุดนี่
อืม
กินง่ายสุดแล้วก็โอเคเลย
อุ้ย
อะไรหรอ
เขาให้อะไรมา
voucher เที่ยววัดที่อยุธยาฟรีใบหนึ่งเหรอสองร้อยสองร้อยยี่สิบบาท
แสดงมีคนทำตกไปเปล่า
หรอ
เขาดูก็เป็นของเรา
ไปสั่งอาหารกันดีกว่าแต่อยากจะบอกว่าไอ้นั่นอะอร่อยจริงโมโมซาติตี้
ซาโมซ่า
ซาโมซาทุกคนอ่ะมาสั่งอาหารกัน
มาแล้วทุกคนนี่
วิดีโอหรือเปล่าพอดีว่า
มาแล้ว
ปานิปุริ
อืม
ปานิปุริ
ปลาลิปุริ หนังปลากรอบปะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หนังปลากรอบทุกคนเดี๋ยวบูมยังกินไม่ได้บูมต้องใส่ซอสก่อนบูมต้องถือไว้นะอ่ะ
ลุย อ่ะ
ถือไว้เอาน้ำเอาเนื้อเอาเนื้อด้วย
เอาเนื้อกับน้ำ
อ่ะเนื้อกับน้ำ
เออ
มันคือน้ำอะไรพี่โฟ ไม่ใส่น้ำน้อยจัง
มันคือซอส
ซอส
พยายามอย่าคิดถึงวิดีโอที่ดูเมื่อกี้
เออ
โอเคโอเค
บูมชิมหรือยังชิมแล้วหรือยังเมื่อกี้
ไม่บุมไม่พยายามที่จะ
อ่า อ่าแล้วนี่บูมใส่ตามความชอบเลยแต่อย่าใส่เยอะนะ
ได้
พอดีพอดี
วิ
อุ้ย อ่ะใส่ปากหนึ่งคำ
พร้อม อืม
เป็นไงบ้าง
อร่อย อร่อยมาก คือมันมีความแบบว่าถั่วกรอบทุกคน แป้งกรอบมาก ทุกคนเคยกินกระทงทองไหม
กิน
คล้ายๆแบบว่าอาหารไทยอ่ะที่แบบเป็นแป้งเหมือนกันแล้วก็ มีเครื่องเทศอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ใส่น้ำหวานๆคล้ายๆกระทงทอง
อ๋อ
ของกินแบบว่าไม่ใส่น้ำจิ้มนะเอาจริงก็อร่อยนะอาหารอินเดีย
อ่า เผ็ดนิดๆใช่ไหม
เผ็ดนิดๆแต่ว่าเผ็ดแบบว่าไม่ใช่แบบส้มตำต้มยำทุกคนมันเผ็ดแบบเครื่องเทศอะแบบร้อนๆอะเหมือนแบบเซ็กซี่
มีเผ็ดนิดๆอ่า ใช่ สไปซ์
มา
เซ็กซี่อะ
ชน
เพราะว่าแบบว่า
ชน
อาหารอินเดียเขาจะหนักไปทาง spice เยอะ
ใช่ไหม
ใช่เป็นเครื่องเทศ
เครื่องเทศหอมมากครับ นี่ก็หอม อันไม่ใช่ละอันนั้นนะ อืมอร่อย
เออเต็มสิบพี่บูมให้เท่าไหร่ครับน้องๆส่งไอเอสมาถาม
แปดเต็มสิบ
เออให้แปดเลยนะ
อืมอืมให้แปดเต็มสิบทุกคนแต่ว่าบอกเลยว่ากินกับน้ำจิ้มอร่อยมาก
เออ
อืมต้องกินกับน้ำจิ้มนะพี่โฟบูมยอมรับว่าน้ำจิ้มอร่อย
ใช่
น้ำจิ้มเหมือนอะไรนะซีฟู้ดใช่ไหม
ซีฟู้ดแบบจืดๆใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
อืม
เกิดอะไรขึ้นพี่โฟร์
พี่โฟทำไมไม่อร่อยเนาะ อร่อยเนาะ
ไม่ชอบเหรอ
แต่ขนมหวานบูมกินไม่ได้เลย
เออ
แต่เนี้ยบูมกินได้ อ่ะพี่
พี่รู้สึกเหมือนกินนะ
ไม่กินแล้ว
ขมิ้นส้มปล่อย
ไม่นะอร่อย
หรออ๋ออร่อยอ่ะ
อืม อร่อยพี่ปอง
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยทุกคน ทุกคนอาหารเสิร์ฟแล้ว
ว้าวมาแล้วทุกคน
อุ้ย
นี่
นี่เป็นอะไรนะมาซาลา chicken butter
Masala chicken butter
เออเอ้ยพูดสลับกันทำไม
chicken
chicken
masala
butter มาซา ลา
chicken butter masala เออ
chicken butter masala
แต่ว่าไม่ได้นะหอมมากหอมมากนะแม่
หอมมากหอม
อันนี้ก็คือข้าวสวยอินเดีย
ใช่
ทุกคนดูสิเม็ดข้าวยาวเหยียด
ใช่ ข้าวสวยเหรอ
อืมเขาบอก
อันนี้พี่ชมนะ
อุ้ย
ข้าวสวย
ข้าวสวยไม่ใช่ข้าวสวย
นี่ทุกคนข้าวเม็ดยาวมากเดี๋ยวเรามาชิมข้าวกันก่อน อืม
อร่อยเหรอ
อืม
เป็นไง
หอมเครื่องเทศเค็มๆหอมมาก
อันนี้จากข้อมูลเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าเวลาหุงเขาบอกว่าใส่เกลือไปนิดนึง
ใช
แต่เกลือ่ใช่ไหม
ใช่
คือมีความหอมมาก
แล้วก็จะมีแบบว่าเครื่องอะไรอ่ะอันนี้ สีดำๆเหลืองเขียวๆอันนี้แบบไม่รู้ว่าคืออะไร
ธัญพืช
หรอ
เดาเอา <laughs> ไหนดูซิ chicken
โอ้ย
ตาพี่โฟเป็นอะไรอ่ะความรักเขาตา
ไม่ใช่เพิ่งแข่งเข้าตา
นี่ขยี้ตาดิ
หรอ อื
เออ
ม
อืม
อร่อย
เต็มปากเต็มคำ
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมากทุกคน เอาตรงๆเหมือนมัสมั่นไก่อ่ะ อืม
อันนี้การันตีว่าอร่อยจากประสบการณ์การกินผู้เอ้ยอาหารอินเดีย
อร่อย อืม
จะบอกว่าผู้ชายอินเดีย
เออ เอ้ย
อืมอร่อยมากทุกคนยิ่งคลุกกับเนี้ยนะ มันเป็นแกงกะทิใช่ปะ
ใช
เนี่ย
่
อร่อยมาก ทุกคนคือแบบ รสชาติแบบว่าไงดีอ่ะ
จากสมาร์ทโฟน
มันมัน
อืม
ใช่ไหม
อืมจีจัสมาสโซน
เออจีจ้าสมาร์ทโฟน
อร่อย ทุกคนคือข้าวอ่ะหอมมากแล้วก็นุ่มนะคือมันนุ่มกว่าข้าวหอมมะลิอีกทุกคนแล้วก็แกงอ่ะคล้ายๆแกงมัสมั่นแต่ว่ามันข้นแล้วก็ หอมเครื่องเทศมากๆกินคู่กันอร่อยมากเขาบอกว่าอันเนี้ยมันกินคู่กับข้าวได้แล้วก็กินคู่กับแป้งนานได้เดี๋ยวเรารอแป้งนานแล้วเรามากินคู่กันดีกว่า
มาแล้วทุกคน
นี่การินาน
garlic
กะหรี่นานอ่า
garlic naan นี่ butter naan นะครับ
กาลิกาลิ
อ่าชาร้อนมาแล้ว
ขนม
ผมพี่น็อตอีกแก้วหนึ่งใช่ไหมพี่น็อต
ได้ครับ
มา แป้งนานจิ้มกับไก่
อร่อยมาก
ก็ใช่ไงอร่อยมาก
นี่ นี่ทุกคนแป้งนานนะกินกับมันนี้
อุ้ยน่ากินจังเลยอะบูม
หืม หืม
ไง
รสมาก
อืม
มีความนุ่มแล้วก็แบบ
อาการของคนอร่อยมันก็จะเป็นประมาณนี้
อืม
ก็จะทิ้งจ้ะ
อันนี้คือ garlic นะขออีกอันหนึ่งอันนี้ garlic ใช่ไหมอันนี้ butter
ใช่ในบัตเติ้ล
อืม อร่อยมาก
อืม
คือแป้งนะมีความนุ่มทุกคนแล้วก็ คือนุ่มมากนุ่มกว่าโรตีอะทุกคนถ้ากินกับโรตีคงไม่อร่อยคือแป้งมันนุ่มแล้วมันเหมือนแบบ จิ้มเข้าไปเลย
จ้ะ
Good
มันจะทิ้งจ้ะ
เออ
นี่นี่เออโอ้ยบูมต้องอย่างงี้สิ นี่
อืม
ต้องจ้วงใช่ไหม
ใช่นี่จับจ้วง
เอาตรง
อุ้ยแกจับจ้วงเหรอ
ๆรู้ว่าบัต garlic อร่อยกว่าหอมกระเทียมกว่าอืมเนยมันแบบว่าธรรมดาไปหน่อย
อืม
อร่อยอ่ะพี่โฟอาหารอินเดียอร่อยมากคือทุกคนต้องลองเปิดใจอาหารอินเดียนะมุมเข้าใจนะว่าแบบว่า
อย่าดูจากวิดีโอเรามาตัดสิน
ทุกคน อืม
ใช่ไหม
คือมันหอมเครื่องเทศแล้วก็คือแบบ คือแบบเวลาหิวหิวเรากินได้เลยทุกคนคือมันอยากกินอีกมันไม่ได้เลี่ยนขนาดนั้นนะ แล้วรสชาติก็หอม ฟิน ไม่ผิดหวังที่มา
ใช่
ติดอย่างเดียวคือขนมอ่ะ อืมขนมมันหวานไปหน่อย
อาจจะหวานไปสำหรับสำหรับคนไทย
อืม ใช่โอ้ยเอาจริงอายเลยโอ้ เยอะมากเรากินกันสองคนกินได้ยังไงโฟ
ใช่
เฮ้ย
ไอพวกหลังกล้องอ่ะไม่ช่วยกันกินหรอกนะ
อ๋อตอนแรกเอาพี่นึกว่ามันมันคือฟอยล์เว้ยนึกว่ามันเป็นจาน
ไม่ใช่ มาคุมมาเพราะ
เขาเอาฟอยล์ห่อ
อบทางจาน
โอ้ I just know it คือแบบว่าอร่อยผ่านเนาะ อร่อยเลิศ
กับคุณหลี
กับคุณลีดไม่เคยดู
ควง
รู้จักแต่ครัวคุณตอย สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ทุกคนลองมากินอาหารใหม่ๆดู เมื่อเดือนที่แล้วบูมลองไปกินอาหารฟิลิปปินส์มา ซึ่งอาหารฟิลิปปินส์แม่งแบบอื้อหือรสชาติเข้มมาก แล้วก็แบบข้นสุดๆนะทุกคน แต่ว่าอาหารอินเดียบูมว่าถูกปากเลยนะ มันคล้ายๆกับแกงมัสมั่นเอ่อโรตีอะไรอย่างเงี้ยเออทุกคนแต่ว่าบูมว่าทุกคนมาลองมาแบบว่าบูมว่าโรตีกับแกงเขียวหวานหรือมัสมั่นบูมว่ามันเฉยๆอะลองกินโรตีกับแป้งนานแล้วก็ข้าวอย่างที่บูมบอกนะครับข้าวมันจะยาวๆหน่อย
อืม
คือแบบข้าวนุ่มอ่ะ
ข้าวเคี่ยวงู
อืมข้าวข้าวคือเลิศปะ
แบบ
แบบถ้าแบบหิวข้าวนี่คือกินกินอึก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 
คือกินข้าวข้าวที่บูมสั่งมาคือกินเปล่าๆก็อร่อยแล้วอะ
ใช่ คือมันหอมเครื่องเทศอะทุกคน แต่บูมไม่รู้มันใส่เครื่องเทศอะไรไง แต่ว่าอร่อยจริงๆทุกคน ลองกินอาหารแบบว่าแปลกๆ ใหม่ๆ ดูบ้างนะคะคนสำหรับคลิปนี้นะก็จบแล้วนะครับ ใครนะอยากให้บูมไปที่ไหนนะ พิมพ์ไลค์คอมเมนต์แชร์ให้ด้วยนะครับ หรือใครอยากด่าบูมนะทุกคน ด่าได้เลยนะนะ ด่าเข้ามากันเยอะๆบูมชอบนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะก็เลิศมากนะ ก็อยากให้บูมไปไหนก็บอกมาละกันทุกคนนะ อย่าลืมนะกดไลค์คอมเมนต์แชร์ให้บูมกันทุกคนไม่งั้นบูมจะไม่มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอแล้วนะนะมาตูมพี่ฝากด้วย พี่พกอยากพี่ฝากเดี๋ยวแฟนคลับบูมกลัว
ไป